ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า ฟัน หกเก้า เจาะ เจ็ดแปด หกหนึ่ง หกห้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง และ ห้าแปด ชุดสามตัว หก ศูนย์ เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อยบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ